โอเคทุกคนคลิปนี้นะครับตี๋ ice จะพาทุกคนไปตามล่าหา iPhone สิบสี่ มือสองเออรุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้เนี่ยมันจะมีมือสองแล้วหรือยังนะครับและถ้ามีเนี่ยมันราคาตกไปสักกี่บาทจะเหลือเท่าไหร่นะแต่ละสภาพด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเผื่อใครที่กำลังจะซื้อมือสองไม่มีไม่งบซื้อถึงมือหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปตามล่าหากันครับไป ซึ่งที่ที่ตี๋ ice จะไปนะครับพาเพื่อนๆไปนี่นะจะเป็นร้านตู้นะครับที่อยู่ในห้างและกันเผื่อใครไปห้างแล้วก็แวะไปดูร้านตู้เนี่ยอาจจะเจอกันง่ายหน่อยนะครับ ซึ่งห้างที่ไอจะไปนะครับผมนั่นก็คือตัวของเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่หรือว่าเซ็นทรัลเชียงใหม่นะถ้าใครอยู่เชียงใหม่ก็น่าจะรู้จักกันดีหรือว่าไม่เคยมาเชียงใหม่ก็มีเซ็นทรัลอยู่ที่เดียว <laughs> เออจริงมีอีกเซ็นทรัลหนึ่งเซ็นทรัลโรบินสันเซ็นทรัลแอร์พอร์ตตรงนู้นเนาะอาจจะไกลนิดนึงนะครับผมอันนี้เลยมาใกล้ๆในโซนที่เดี๋ยวไออยู่นะครับเราไปเช็คดูว่าร้านตู้แถวนั้นเนี่ย iPhone สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ ธรรมดา สิบสี่ Plus สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max จะมีรุ่นไหนที่ยังเป็นมือสองมาบ้างนะครับผม แล้วก็ราคาเหลือเท่าไหร่ โอเค ไปนิดนึงใกล้ถึงละ ไปโอเค ทุกคนไปกันแต่ก่อนแบบว่าเดินไปเรื่อยตรงนี้เนาะอยากอยากจะถามนิดนึงว่าทุกคนคิดว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยถ้ามันเป็นมือสองจริงๆนะเปิดมาประมาณแค่หกเดือนเองเนี่ยราคามันควรจะลดไปกี่บาทในความคิดตี๋ ice นะอาจจะประมาณสัก สองพัน สามพัน นะเออนะครับผมไม่น่าจะลดเยอะมากถ้าเป็นสภาพดีๆหน่อยนะแต่ถ้าสภาพแรงต่างลดลงไปอาจจะลดเยอะกว่านี้ทุกคนอาจจะคิดว่าถึงหมื่นหรือเปล่าเออเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองไปดูลองคอมเมนต์ทายกันได้ว่าเอ้ยจริงๆถ้าเป็นมือสองของ iPhone สิบสี่ อะไรเงี้ยมันควรจะลดไปเท่าไหร่นะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าเขาจะให้ราคา iPhone สิบสี่ เท่าไหร่โดยเฉพาะนี่เอามาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ประเมินราคาแล้วกันว่า สิบสี่ Pro Max นี่ของอาตี๋รีวิวนะเครื่องนี้ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับใส่คงใส่เคส ดีๆมาไปด้วยไปโอเคตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันนะแถวร้านตู้ในโซนเซนเฟสชั้นสามนะครับซึ่งร้านที่เราจะไปมาร้านแรกอันนี้เป็นร้านที่ถ้าใครเคยดูสองคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะคุ้นๆตาร้านนี้นะเป็นร้านประจำที่มาถามราคาตลอดตลอดแล้วน้องเขาก็น่ารักมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านน้องเขานะครับจะมี iPhone สิบสี่ ซีรีส์ให้เราสักเครื่องหนึ่งไหมแบบว่ามือสองแล้วก็เดี๋ยวอาจจะฝากประเมินราคา iPhone สิบสี่ Pro Max เครื่องนี้ด้วยแล้วกันว่าจะได้ราคาออกมาเท่าไหร่นะไปสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากคลิปก่อนนี้น่าช่วงช่วงกลางปีที่แล้วเนาะ
ใช่
วันนี้อยากจะมาตามหา iPhone สิบสี่ ซีรีส์สักเครื่องหนึ่งที่เป็นมือสองมีไหมไม่มีเลย
สี่ ไม่มีเลยส่วนมากมีเข้ามาวันหนึ่งแล้วก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่มันอืมออกเร็วอ่ะ
วันหนึ่งออกไปเลยนะ โหเพราะว่าคนตามหากันเยอะ
เยอะใช่ค่ะ
เห็นราคาลงปุ๊บปั๊บจัดเลยถึงแม้ว่าจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆซึ่งอันนี้ขอถามนิดนึงแล้วกันว่า
ค่ะ
ปกติขายไปอะราคามัน มันถูกกว่ากันเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ สามสี่พันสี่ห้าพันประมาณเนี้ยค่ะมันแล้วแต่สภาพเนาะแล้วแต่จิ๊ปแล้วแต่แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือหือ อืม แล้วแต่แบตเตอรี่ประมาณถ้าถูกก่ว่าประมาณสามสี่ห้าพันก็จากสี่หมื่นสี่
ใช อืมก็เหลือประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นเก้าร้อย
สี่หมื่นสี่หมื่นเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมสามหมื่นเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าเก้าร้อย
อ๋อสามหมื่นเก้าเก้าร้อยโอเคแต่
ใช่ <laughs> ประมาณนั้น
วันนี้ไม่มีเหลือเอาออกไปแล้วเรียบร้อยโอเค
ไม่มีเหลือใช่
งั้นเดี๋ยวให้ฝากประเมินหน่อยนึงแล้วกันนี
อ๋อ โอเคโอ่เค
เราก็มี iPhone 14 Pro Max ติดมาด้วยนะครับ ปริง <laughs> เดี๋ยวจะให้ลองดูว่า อันเนี้ย iPhone สิบสี่ ที่เอ่ออาตี๋รีวิวนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาเลย สีม่วงด้วยนะ ใช้กันแบบว่าทะนุถนอมบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองให้น้องก็เช็คดูนะครับว่าเครื่องนี้จะได้สักเท่าไหร่ใครสนใจนะครับผมไม่ขายนะใช้อยู่ <laughs> โอเคฝากด้วยฝากด้วยฝากเช็คหน่อย
โอเคค่ะอันนี้ขอแกะเครื่องดูรอบๆนะ
ได้ได้ครับ อันนี้คือประเมินประเมินในฝั่งของรอบเครื่องก่อนเนาะว่ามีรอยขีดข่วนอะไรไหมคือถ้ามีราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แค่แบบรอยสะกิดก็ลดเลยเหรอ
รถรถใช่รอยสะกิดหรือว่ารอยเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเราว่าเราใส่เคสดีอยู่นะ เคสไม่น่ากัดนะ
<laughs> อันนี้ตัว สิบสี่ Pro Max สองห้าหก
สิบ
ใช่ไหมคะ
สองห้าหกครับ
สองห้าหก ถ้าประเมินคร่าวๆก่อนนะคะประมาณ สามห้าสามหกไม่เกินเนี้ยพี่
สามห้าสามหกเลยเหรอ
ใช่อืม
อุ้ยจากมันสี่หมื่นกว่าๆเลยนะ
แต่ว่ามันต้องดูพวกแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ถ้าแบตเตอรี่มันเหลือประมาณเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
เก้าสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ แต่ถ้าลง
ประกันด้วยประกันเหลือเท่าไหร่
เออประกันอีก สมมตินะ มีคนใช้แบบดุดันเลย
ค่ะ อ่ะ
ผ่านมาประมาณหกเดือน
หกเดือน
หกเดือนแล้วเหลือสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาลดไปเยอะไหม
สามหมื่นต้นๆนะคะน่าจะได้
เหลือสามหมื่นต้นๆ
ใช่
ระวังนะ ใครใช้ดุดันนะเออ ราคาลดเยอะนะ
อืม
โอเค
ถ้าสมมติข้างรอบๆมีรอยอะไรเงี้ยรอยเคสกัดแล้วก็หน้าจอมีรอยขนแมวอะไรเงี้ยก็คือจะลดลงเยอะเลยเพราะว่ายังไงมันก็ขายออกสูงไม่ได้อะค่ะ
เพราะอย่างนั้น อันแรกคือติดฟิล์ม
ใช่ติดฟิล์มใส่เคสดีๆติดรอบเครื่องไว้ก็ดี
ใส่เคส อ่า
เลนส์กล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลนส์กล้องด้วย
อืม
อ่า มีส่วนหมดเลยนะครับ
ติด
ดูประเมินราคา
คร่าวๆ
นี่ นี่ดูเคส เคสสวย <laughs> เออ
เคสสวย
ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงเรื่องเรื่องเคส แต่ก็ประมาณนี้นะครับ
<laughs> ค่ะประมาณ
ซึ่งจริงๆ ร้านอื่นก็ราคาโซนๆประมาณนี้ป่ะ
พอๆกันนะคะ
อืม
ใช่พอๆกันจริงนะถ้าในเนี้ย
ที่อื่นไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนลองไปเช็คดูได้นะครับ ว่าแต่ละจังหวัดของเพื่อนๆเนี่ย ราคาเท่าไหร่ยังไงก็แวะมาคอมเมนต์หน่อยละกัน เฮ้ยบางทีผมลองเอาไปให้ดูแล้วมันสูงกว่านี้ โอเค ก็ก็ดีแต่ถ้าได้สูงกว่านี้ก็ดี
ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าใครได้น้อยกว่านี้ก็แวะมาคอมเมนต์ว่าถ้าเอาไปให้ดูแล้ว หรือว่าเดินไปตามหามาคล้ายๆกันแล้วเนี่ยเหลือราคาเท่าไหร่ก็แวะมาคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ตอนนี้ร้านวีล่าสื่อสาร
อ่า วี วีด้าสื่อสารใช่
วีด้า โอเคนะเจ้าดีเจ้าเดิมอยู่ชั้นสามนะครับผมเยื้องๆกับธนาคารกสิกรไทย แล้วก็กรุงศรีนะโซนแถวๆนี้เลยจะอยู่กับแถวๆทูนี่แหละมาก็จะเจอน้องพรน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับนี่
ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวลองไปเดินตามหาดูเพิ่มนิดนึงแล้วกันเผื่อมีร้านไหนที่อาจจะมีของให้เราลองดูว่าเอ้ยมันสภาพเป็นยังไงและราคานี้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปเดินดูขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามอีกร้านหนึ่งแอบแอบเห็นกล่อง iPhone 14 Pro Max ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ โอเค สวัสดีครับ มา โอเคเออเดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึง ร้านนี้เนี่ยมี iPhone 14 แบบว่ามือสองขายเลยยังเห็นมีกล่องอยู่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
มีเครื่องอยู่
มีเครื่องอยู่
ค่ะ
โอเค แล้วอันเนี้ยอย่างตัว iPhone 14 Pro Max สองห้าหก ตัวนี้เนี่ย ราคาขายมือสองอ่ะมันเหลือเหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากราคาหน้าช็อปมันเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวนะ
สี่สี่หมื่นแปดเก้าร้อย
สี่แปด ลดไป เจ็ดพัน
ประมาณเจ็ดแปดพัน
ลด เจ็ดแปดพัน โอ้อันนี้ขอสอบถามหน่อยนะว่าทำไมมันลดได้เยอะขนาดนี้มัน
มันแล้วแต่ประกันด้วยค่ะถ้าประกันเหลือเยอะก็จะแพงกว่านี้
แล้วแต่ประกัน อืมถ้าประกันเหลือเยอะแพง
ใช่เพราะอันนี้ส่วนใหญ่ประกันมันเดินตั้งแต่เดือนเก้าปีที่แล้วแล้ว
แพงหน่อย อ๋อมันเดินไปหกเดือนแล้วเนาะ
ใช่
ครึ่งปี
แล้วแต่ประกัน
หายไป เจ็ดพัน บาท ถ้าใครกำลังลังเลนะ <laughs> ใช้อยู่อาจจะเพิ่งซื้อมาแล้วไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเนี่ยรีบขายก่อนประกันมันจะเดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็
ยิ่งใกล้ๆเขาจะเปิดตัวเดือนกันยาเนาะราคาก็จะลงกว่านี้อีก
ถ้ามันใกล้จะครบปีด้วยเรื่องของอะไรต่างราคาก็จะตก หวบๆเลยอย่าคิดว่าแบบโอ้ยขายมือสองยังไงก็ได้ขายออกจริงๆก็ก็ยากนะเพราะว่าราคามันมันลงแล้วก็ต้องไปทบรุ่นใหม่เยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันตรงนี้ร้านหนิงโมบายนะครับผมจริงๆก็ถ้าก็จะมีมาเรื่อยๆแหละตอนเนาะ
เข้าเข้าออกออกเรื่อยๆช่วง
หรือเปล่า เข้าเข้าออกเข้าเรื่อยๆเพราะว่า สิบสี่ Pro Max ก็เป็นรุ่นที่ฮิตอยู่เนาะ อืมก็แวะมาดูได้นะครับร้านหนิงโมบายอยู่ตรงข้ามกสิกรไทยโซนชั้นสามชั้นเฟสนะครับอ่าขอบคุณมากเลยครับโอเคอันนี้ขอแวะคุยกันนิดนึงจากที่ฟังมาสองร้านนะครับผมก็ที่แน่ๆเลยก็คือเรื่องของราคาเนี่ยหนึ่งประกันมีผล สอง รอยขีดข่วนต่างๆมีผลแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าซื้อ มือถือเข้ามานะครับอย่างน้อยก็ปกป้องทั้งในฝั่งของหน้าจออาจจะติดฟิล์มนะครับอ่าก็มีหลากหลายยี่ห้อ Amazing ตรงซิงติงก็มีเหมือนกันนะครับหรือทางที่ดีนะปกป้องรอบเครื่องด้วยการใส่เคสก็ได้นี่อย่างอันนี้เมื่อกี้นะให้เขารับประเมินราคาดูก็ถือว่าไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนอ่าถือว่าเราปกป้องมาดีแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยตี๋ ice นะใส่เป็นเคส SKINARMA คิระโคไบเป็นเคสนะไว้สำหรับใส่ตัว iPhone ต่างๆนะจริงมีหลายรุ่นเหมือนกันจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยเป็นเคสแบบ Magnetic Grip เป็น grip ตอกแบบนี้นะครับผมปึ้งซึ่งเราก็เอามือเข้าไปสอดได้นะเอามือเข้าไปสอดได้หรือว่าอยากจะเอาไปวางตั้งก็ได้นะครับผมจะเอาไปตั้งวางดูหนังดูซีรีส์ดูทีวีแนวตั้งแนวนอนอันนี้ได้หมดนะ
แถมที่ท้ายตัวนี้เนี่ยยังเท่ๆด้วยนะ เป็นแนวแบบว่าเคสหนังเทียมนะครับ วัสดุจับแล้วคือดูดีมาก feeling ดีมากดูพรีเมียมดูแพงสุดๆเลยทุกคน และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยสียังไล่แบบว่าโฮโลแกรมด้วยนะ
สายแบบว่า street street เท่ๆบอกเลยว่า ถูกใจแน่นอนก็เอาไปปกป้องน้องเขาได้นะครับผมซึ่งอันนี้นะได้มาจากไมตรีจิตนะครับซึ่งจริงถ้าใครอยากจะได้อีกแนวนึงเนี่ยก็มีอีกเคสหนึ่ง <laughs> เราพกมาเราพกมาเพราะว่าด้วยความแบบ SKINARMA มันดูเท่อะนะครับนี่ซึ่งอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสแบบ MagSafe นะ SKINARMA โชไรนะครับก็ให้อารมณ์แบบว่าเคสออกแนวเท่ๆที่สำคัญคือเนี่ยเขาเป็นแบบว่า MagSafe นะเผื่อใครต้องการใช้ MagSafe นะครับผมก็แปะชาร์จได้เท่ๆด้วยความดีไซน์ SKINARMA มัน street street อยู่แล้วเนาะอันนี้สำคัญตรงนี้นะครับถ้าหลายๆคนสังเกตด้านใต้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวของ forward direct audio เป็นช่องให้เสียงเนี่ยลอดออกมานะครับผมเสียงตรงมาหาด้านหน้าเราได้ด้วยนะครับไม่อึดอัดไม่อู้อี้เวลาดูหนังดูซีรีส์ก็จะเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นเสริมความเป็น street แล้วใช้สอยใช้ประโยชน์ต้องเยี่ยมด้วยนะครับอ่าแค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแวะแวะแวะนะครับผมนี่อยากโชว์ของอยากโชว์ของชวิงนะครับนี่อันนี้กระเป๋าอันนี้เนี่ยตี๋ ice ก็ได้มาจากไมตรีจิตเหมือนกันนะครับเป็นกระเป๋าของ JTLegend ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็อยู่กับไมตรีจิตนั่นแหละซึ่งตี๋ ice ก็นี่พกใส่ผสมผสมกันไปได้เลยนะเป็นกระเป๋าผ้านะครับผมเออแต่เป็นผ้าที่มีดีไซน์ดูดีแถมยังเรื่องของทนน้ำด้วยนะครับผมนี่ดูไงเป็นไงดูดีไซน์อันนี้จะพกเป็นแบบว่า cross body พาดแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็หยิบขึ้นมาอะไรต่างๆก็ถนัดนะเนี่ยเสียบโทรศัพท์ไปชึบชาบชึบชาบนี่มีสี่ช่องนะครับมีสี่ช่องให้เราใช้สอยได้เลยจะเป็นช่องด้านหน้านะครับแล้วด้านในเนี่ยก็ถือว่ากว้างนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูให้ดูฟืบดูดูเก็บดูเก็บซะก่อน มีทั้งเคสมีทั้งกระเป๋าตังค์มีทั้งแมสนะครับผมกุญแจรถนี่ซึ่งเห็นอย่างนี้นะเขามีช่องเยอะเด้อนี่มีนี่อีกช่องหนึ่งมีนี่อีกช่องหนึ่งรวมเป็นสี่ช่องข้างหน้าหนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงกลางหนึ่งกับที่เป็นซิปตรงนี้อีกหนึ่งใช้สอยได้เยอะมากเลยนะเผื่อใครแบบว่าอยากจะได้ความเป็นแบบพกกระเป๋าไปใบเดียวเก็บครบได้หลายอย่างซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นว่า JTLegend Functional นะครับผม Sleep Pouch อ่าเผื่อใครอยากได้ก็ไปตามหาได้นะครับผมที่ไมตรีจิตนะครับผมหรือว่าลองไปเดินดูที่ store ของเขาก็ได้เหมือนกันจริงๆมันมีหลายสีด้วยอันนี้เนี่ยเป็นสีดำก็ดูเป็นโทนเท่ๆเผื่อใครนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปมันสามารถทนน้ำได้ใส่ไปเดินสงกรานต์โดนสาดไปเล่นครับไปเล่นครับแช่นิดนึงก็ยังพอโอเคนะแต่ต้องห้ามเอาอันนี้มาข้างนอกนะ <laughs> โทรศัพท์ไปข้างนอกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ต้องใส่ข้างในนะถือว่าเออทนน้ำได้ระดับหนึ่งเลยหรือบางคนหรือบางคนนะครับผมไม่อยากจะ cross แบบนี้นะเขาก็สามารถดึงสายนี่นะดึงสายแบบนี้นะออกมาปักโชว์กันอย่างนี้เลยนะนี่มาคล้องเป็นแบบนี้ได้ทุกคนเออเป็นแบบนี้ก็ได้ เออเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถปรับสายความยาวได้เผื่อจะเอาสั้นยาวนะครับนี่ยังไงก็ปรับได้เลยจะเอายาวหน่อยสะพายเป็นอย่างนี้หรือจะสะพายเป็นอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับผมก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะเผื่อใครอยากจะได้กระเป๋าสะพายที่ดูดีนะครับผมแถมยังทนน้ำได้จาก JTLegend ก็แวะไปดูได้แล้วกันที่ maitreechit นะครับแล้วเดี๋ยวไปตามหาอีกสักหนึ่งร้านแล้วกันว่าจะมีไหมครับผมไปมาโอเคเจออีกหนึ่งร้านนะครับผมแอบเห็นว่าเขามีหลายตัวเลยนะนี่
สิบสี่ Pro หนึ่งเทด้วยมีใน สิบสี่ Pro Max สองห้าหก นะครับ ประกันศูนย์ด้วยอ่า มาโอเคมาครับพี่ครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมขอมาสอบถามนิดนึงว่านี่ตอนเนี้ยผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการมาเดินตามหา iPhone สิบสี่ แบบว่ารุ่นใหม่เนี่ยในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมีมือสองมาแล้วเนาะอาจจะลองสอบถามดูครับว่าเอ้ยเครื่องที่พี่มีอยู่เนี่ยราคามันลงจากที่ศูนย์ประมาณเท่าไหร่แล้วบ้าง อย่างอย่างตัวนี้ สิบสี่ สิบสี่ Pro หนึ่งเทราไบต์ในในศูนย์เท่าไหร่นะ พี่ไอ้แบบทุกวันเนี่ยก็ยังคงจำราคาไม่ค่อยได้มันเยอะมากเลยนะจาก
ค่ะ
หกหมื่นสามพันเก้าร้อย นะทุกคน ตัวนี้นะเขาบอกว่าประกันเหลืออีก แปด เดือนอ่ะโดยรวมเครื่องนี้ที่ตู้นี้เหลือกี่บาทครับ
สี่หมื่นแปดเก้าร้อยค่ะ
จาก หกหมื่นสามพัน เหลือ สี่หมื่นแปดพัน ลดไป
หมื่นห้า
หายไป หมื่นห้าพัน ทุกคน เหลือประกัน หก เดือน หายไป หมื่นห้าพัน เออ อันนี้อันนี้พอรู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงหายไปเยอะขนาดนี้ มันเป็นมือสองด้วยเนาะอุ้ยแต่แต่โปรลงเยอะนะ ฝั่งนู้นนะครับเขาบอกว่าลดไปแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าเองเนาะ เออ แต่นี่ถ้าใครอยากได้ตัวโปรนะ อันนั้นเป็นแต่อันนั้นเป็น Pro Max ไงนะฮะ อันนี้เป็นตัวโปรรุ่นเล็กๆหน่อยแต่หนึ่งเทเลยนะ ลดไป หมื่นห้าพัน โอ้ถือว่าเยอะมาก ขออนุญาตนะครับ ขอดูสภาพหน่อยได้ไหมว่าไอ้ลดไป หมื่นห้าพัน เนี่ยมันมันมีตำหนิอะไรยังไงบ้าง เผื่อใครแบบว่าแวะแวะเข้ามาหลังจากดูคลิปนี้แล้วมันยังอยู่นะ แวะเข้ามาดูได้นะครับ เออขอบคุณนะครับ อุ้ยก็เครื่องสวยนะ ไม่มีรอยไม่มีลายอะไรเลย แล้วก็แบตร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเขาบอกแสดงว่าเครื่องนี้มันโอ้ถ้าแปดเดือนมันก็ เพิ่งเปิดได้สี่เดือนเองใช่ไหมอ่าเออเครื่องสวยมากเครื่องสวยมากโอเค เครื่องนี้ ลดไปตั้ง หมื่นห้าพัน ตอนเปิดตัวนะครับผม ใครใครมาดูคลิปนี้แล้วมันยังอยู่ก็เดินมาตามหาได้นะครับอ่าส่วนนี้ สิบสี่ Pro Max สองห้าหก เห็นราคาติดตรงนี้ใช่อันเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละตัว
อันนี้เป็นเครื่องใหม่ค่ะ
อ๋อมี
อันนี้ราคาเครื่องใหม่ อันนี้ อันนี้ลดลงไป แต่ถ้าตัวนี้เป็นมือสอง ถ้ามือสองใช่
อันนี้มือสอง สีดำ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยจากสี่หมื่น
แปด
สี่หมื่นแปด สามหมื่นโอ้ลดเก้าพันเลยนะ เอ
อันนี้ประกัน
อประกันเยอะด้วย สิบ เดือน ลดไป สอง เดือน แต่เพื่อนแบบโอ้ได้ประหยัดเงินไปตั้ง เก้าพัน เลยนะ แต่ใครอยากได้ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ดูจากสภาพยังโอเคอยู่เลยอะอ๋อแต่มีรอยนิดหน่อยตรงฐานกล้องเนาะแต่แค่นิดเดียวแต่แค่นิดเดียว อาจจะไม่มีผลต่อการใช้งานด้วยซ้ำหรือว่าบางทีมันมีรอยขนแมวที่ด้านข้างคนซื้อเคสมาใส่ก็ก็ไม่เห็นแล้วเนาะเออซื้อเคสดีๆอย่าง SKINARMA มาใส่ก็ไม่เห็นละเออแล้วแบบว่าเรื่องของสีเนี่ยมีผลไหมครับว่าแบบว่าสีไหนเป็นสีฮอตฮิตหรือว่าสีไหนเป็นสีที่คนไม่ค่อยเล่นราคามันก็จะไม่ไม่เท่ากันใช่ไหมพี่
ที่ร้านนี่ก็ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าจะดูที่สภาพ
อืม
ถ้าไม่มีรอยอะไรเงี้ยก็ราคาก็จะเท่ากันเลย แต่ตัวเนี้ยที่มีรอยเนี่ยก็จะถูกไปพันหนึ่ง
โอเค
จะมีตัวสีทองอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีรอยเลยอ่ะจะสี่หมื่นเก้าร้อย
อืม อ่า
ถ้าไร้รอยนะคะ
ไร้รอยโอเค
ใช่อันนี้มีรอยนิดเดียวก็คือลบไปพันหนึ่งเลย
โอ้
ไม่ใช่ ใช่ อันนี้ชาร์จแบตอยู่
<laughs> ตอนนี้กริปมาก ตอนนี้น่าจะกริปมากอ่าตอนนี้ประกัน อ๋อ ประกันสิบเดือน แต่นี้ประกันเจ็ดเดือน แต่อันนี้ถูกกว่า เพราะว่ามีรอยแต่อันนี้
มีรอยนิดหน่อยตรงนี้
ไม่มีรอย ก็เลยจะแพงลดหลั่นกันไป อืม เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ร้านนี้มีอยู่สี่เครื่อง รวมเครื่องมือหนึ่งนะครับผม ก็แวะมาดูกันได้ ร้านเซลลูล่านะครับผม อยู่ตรงข้ามกับซัมซุงนะครับผมก็เดินมาถามได้นะครับ เขานิสัยดีมากเลยเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ราคามันตกก็ต้อง ดูแลรักษาดีๆ ติดฟิล์มใส่เคสนะครับผม SKINARMA ก็ได้นะหรือว่าอาจจะเลือกในฝั่งของฟิล์มครอบเลนส์กล้องด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เลนส์กล้องเป็นรอยนิดหน่อยราคาก็ตกไปเยอะนะถ้าใครจะเอามาขายนะ แต่ถ้าใครเป็นคนซื้อเรื่องของรอยนิดหน่อยอาจจะไม่ซีเรียสมากก็ได้ราคาถูกลงไปเยอะเหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ก็ถือว่ามาเดินตามหาก็พอได้พอได้แต่ละตัวแต่ละราคาเนาะเออแล้วก็ลองให้เขาประเมินดูนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเดินดูได้ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นร้านในห้าง ก็อาจจะมีภาษีขึ้นมานิดนึงนะฮะหรือว่าใครอาจจะลองไปเดินตามร้านตู้อื่นๆนะได้ราคาอะไรยังไงบ้างมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมหรือจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มก็ได้นะมีกลุ่ม iPhone สิบสี่ ของอาตี๋รีวิวด้วยเหมือนกันนะครับแวะไปคุยกันได้หรือว่าถ้าใครอยากจะได้นี่เคสของmaitreechit นะเคส SKINARMA แล้วก็กระเป๋าจาก maitreechit ที่เป็น JTLegend แบบนี้ไปใช้นะครับผมเดี๋ยวยังไงย้ายนะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือว่าสอบถามอะไรยังไงเพิ่มเติมก็แวะมาคุยกันได้เหมือนกันนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวต้องกลับมาละนะครับผมหรือว่ายังไง ถ้าหลังจากนี้อาจจะมีโดรนสักตัวหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ราคาถูกมากเลยนะเออนะครับผมโอเคไว้ถ้าใครอยากจะให้มาเดินถามเรื่องอะไรอีกนะครับผมเกี่ยวกับเดินถามนั่นถามนี่ให้หน่อย iPhone นั้นยังมีมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอเข้ามาได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสทำให้แน่นอนเลยอย่าลืมกด subscribe นะครับผมให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะเผื่อมีคนที่กำลังตามหา iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max iPhone สิบสี่ สิบสี่ Plus นะครับผมเอออันนี้อันนี้สังเกตอีกนิดนึงก็คือส่วนมากมีแต่ Pro กับ Pro Max เนาะ <laughs> นะสิบสี่ธรรมดาสิบสี่ Plus ไม่ค่อยมีเลยเออเออแวะนิดนึงโอเคประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ